การ์ตูนเดอะคิดปาร์ตี้ขอแนะนำสายรุ้งท่ามกลางหิมะ ตอนที่สิบสอง
นะไบรอัน เราขอหน่อยได้ไหม เพื่อจะมีใครเอามาให้เราหน่อยอ่ะถ้าไบรอันไม่เอาให้เราอ่ะเราจะจูบแล้วนะ
ได้เลยครับน้องประสัน
แค่นี้แหละ อย่างง่ายดายถ้ามันไม่ง่ายก็บ้าแล้ว ไบรอันหลงกลเราจะได้เนาะเก่งมากเลยปราวตีเดี๋ยวไปบอกคุณวิภพหน่อยดีกว่า กลับมาแล้ว หรอครับคุณปราวตีใช่ไงแกนี่ ทำไมไม่รู้ซะบ้างเลย เตรียมอาหารให้แทนเมดฉันด้วย ฉันจะไปเก็บของแล้วแต่งตัวมา ถ้าเธอไม่ยอมเตรียมฉันจะไม่ให้เธอออกไปเที่ยวไหนอีกเลย ไอ้อย่างนึงนะ ถ้าเธอไม่มีงานอะไร ก็ทำแทนเมดฉันด้วย ฉันจะได้เมดของฉันพักบ้าง โอเคอันนี้มาอีกแล้วสินะเมนพร้อมปวดหัว โอ๊ยจำอะไรไม่ได้ แล้วคฤหาสน์นี้ชื่ออะไร ฉันเคยอยู่เนี่ยนะ โอ๊ยอะไรเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมเธอถึงหน้าตา ไม่ค่อยดีเลยอ่ะฮะหรือว่าฉันต้องตักเตือนอีกครั้งหนึ่ง พอกินเสร็จแล้วทำความสะอาดให้ด้วย ไม่ทำฉันจะไม่ให้เธอมาเป็นลูก อ้าวสวัสดีจ้ะคุณติวัฒน์สวัสดีค่ะ คุณปราตี ทำความสะอาดแทนด้วยนะ การทำความสะอาดของฉันน่ะไม่ยากเลยแต่เธอน่ะมาอันนี้ไปได้นะใหญ่แม่ ถ้าเธอน่ะรีบๆทำก็จะไม่ ไม่ยากหรอก อ่ะกวาดให้ด้วยนะกวาดห้องนอนฉันให้ด้วยกวาดทุกซอกทุกมุมที่เธออยู่นั่นแหละ ถ้าเธอไม่กวาดนะ รู้นะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้ววันนี้น่ะ เธอน่ะไม่ต้องนอนทำความสะอาดไปเรื่อยๆเธอน่ะ ก็จะสิ้นหวัง ฉันจะไปหาคุณนิภพและไบอัน ถ้าเธอไม่ทำแทนฉันด้วย ก็คงเสียเปล่า นะจ๊ะหนึ่งคืนนี้ฉันน่ะไม่ว่างฉันจะไปหาคุณไบอันที่ร้านอาหารหรูนะ ฉันจะไปกินข้าวกับเขาจะแต่งตัวสวยๆหรูๆให้สบายโอ้เนี่ยเงินใครโอนให้เราเนี่ย อะไรเนี่ยชื่อก็ไม่รู้จักชื่ออะไรก็บ้าตายเอ๊ะเอิมชื่อนี้มันคุ้นๆนะ เอิม อ๋อ ไรไหมครับเออ แก ไม่ต้องมายุ่งกับฉันทำเองเข้าใจไหม หรือว่าให้ฉันจัดการแก นางเม ถ้าเธอไม่ทำความสะอาดให้มันรวดเร็วนะ คืนนี้แกไม่ต้องไปนอน ฉันให้เธอนอน แต่แกต้องทำความสะอาดก่อนก็จ้ะ ไม่ทำฉันจะไม่ยิงเธอ แต่ฉันจะกำจัดเธอ เอาล่ะคืนนี้ต้องไปปาร์ตี้กับคุณ นิภพ นะ โอเค อย่าลืมนะ ฉันอุตส่าห์เมตตาเธอแล้วเธอน่ะก็ต้องทำความสะอาดด้วยทำเสร็จแล้วไปนอนโอเค ฉันจะไปหาคุณนิภพที่ร้านอาหาร หรู
อี พี สิบสองแต่เราก็อยู่เร็วมากเลย เดี๋ยวเมื่อตามมีที่ยินเสียงกันดูว่า หนู ปลาตัดของเราคืนคืนจริงเปล่า ถ้าใครไม่ดูเรื่องนี้ครับย้อนไม่รู้เห็น อี พี หนึ่งได้เลยนะ อี พี หนึ่งก็เป็น อี พี ที่หนึ่งแบบเริ่มต้นเริ่มต้นน้อยสำหรับใครที่เชื่อเติมชอบการ์ตูนหรือยังกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะสำหรับบทนี้ละก่อนจากกันดีจ้า